มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทา นับมือโกไปหนาเงินสิใช้ก็บ่มี เดี๋ยวงวกพุ่นงวกพี่ หาแต่นี่มาเติมพี่น้องพี่น้องพะนะครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ฮอดแล้วถึงแล้วครับ ตลาด ชุมพรบ่พี่น้อง บางพลีครับ บางพลีบางพลีสมุทรปราการ มาฮอดตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งแต่เที่ยงหมดแล้วพี่น้อง โอ้แดดครับพี่น้องแดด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  ตอนนี้อุณหภูมิอยู่นี่สามสิบหกองศาพี่น้อง เดือนหงาย <laughs> ตอนนี้ทีมบ่หลับบ่นอนมาฮอดแล้วครับ กำลัง หาหม่องตั้งเวทีผมก็สิได้เลื่อนรถแล้วบัดนี้ครับ หลังจากที่มื้อเช้ามาฮอด ว่าสิอัปวิดีโอให้เบิ่งมันเป็นหลงลบเบิดนะคลิปเดินทางก็ได้พี่น้องครับ เป็นนั้นว่าบ่ได้ เบิ่งละคลิปเดินทาง <laughs> หลงลบ ออกบ่สิ อัปให้พี่น้องเบิ่งก็เป็นว่า มาอัปสถานที่การแสดงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อัปสถานที่การแสดง รถบัสรถทัวร์เฮาสิได้จอดจั่งใด ไปจั่งใดแนวใดมันกว้างมันแคบปานใดครับ เป็นลานปูนลานคอนกรีตพี่น้อง ลานคอนกรีตครับ ตลาดครับ โอ้มันคือแดดพี่น้อง การเดินทางของเรามาฮอดนี่ห้าโมงครึ่งพี่น้องครับ ออกจากพุ่นก็บ่แม่นสิตีห้าหกโมงบ่ครับ มาเรื่อยๆครับ ความเร็ว บ่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มารถติดอยู่แยก สำโรงนี่แน่แยกกันนะแน่โอ้ รถติดครับ รถติดบักคักเลยสองแยก รถติดอยู่เกือบชั่วโมงหนึ่ง ป๋าโก้ถ่ายคลิปไว้แต่ว่าผัดไปลงลบออกพี่น้อง เป็นว่ามาฮอดจอดถึงบ่ได้เบิ่งละคลิป <laughs> เดินทาง ก็จะส่วนมากก็สิเป็นรถติดแหละพี่น้อง เป็นรถติดครับหม้องยูเทิร์นแหน่ กรุงเทพครับ ทางเข้าก็ สิมีแคบแหน่ก็ตอนเข้ามาตลาดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าถือว่าก็เข้ามาได้ เพิ่นสิให้จอดจั่งใดเดี๋ยว เบิ่งเพิ่นเพิ่นสิให้จอดแนวใดไปจั่งใดมาจั่งใด พอฮอดก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาเลี้ยงน้ำพี่น้อง แต่ว่าก็จำหน่ายจ่ายแจกไป เนี่ยมัน นี่ครับบ่ได้เซา หม้องนี้เป็นหม้องที่ลมรวง เป็นหม้องที่ลมเย็นกว่าหมู่ครับ ลูกๆก็ได้พักผ่อนกันตรงจุดนี้ครับ หลังเวทีน่าจะอยู่หม้องนี้พี่น้อง หลังเวทีครับ พ่อยุทธยังบ่ทันได้มาก็เลยบ่ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใด โอ้ มีร้านขายยาพร้อม ชมาพร คลังยาชมาพร มันคือปิดไว้เนาะ ป๋าโก้นี่กินประจำ ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินครับ รักษาท้อง <laughs> ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆกับบ่ายสองแล้วพี่น้อง ทีมบ่หลับบ่นอน ทีมคอนวอย ทีมเวทีก็กำลังทยอยเข้ามาครับ มายังบ่หมดครับ มาฮอดเมื่อกี้นี่ครับ เครื่องก็บ่ทันได้ดับอยู่ เครื่องก็บ่ทันได้ดับอยู่ อา สุดยอดพี่น้อง แดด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  <laughs> บางคนก็ท่าเบิ่งคลิปอยู่เนาะ บางคนก็ท่าเบิ่งคลิปป๋าโก้อยู่ก็ต้องรายงานพี่น้อง คลิปเดินทางคลิปมาฮอดเป็นจั่งใดน้อ รถทัวร์มาฮอดปลอดภัยบ่ เป็นจั่งใดบ่ ประมาณเนาะ เราเดินทางไกลสามร้อยกิโลพี่น้อง จากโคราชมาข้ามกรุงเทพมาเด้อพี่น้อง ข้ามกรุงเทพมาทางฝั่งสมุทรปราการพู้นล่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเข้าใจกลางกรุงเทพพู้นแหล้วเนาะ สถานีรถไฟบางซื่อสวนบ่ สวนรถไฟบางซื่อบ่พี่น้อง ครับ ผมคาดว่าเวทีน่าจะอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง หันหน้า บ่ได้หันหน้าใส่ถนนนะ แหน่ท้องฟ้านี่บ่ต้องห่วงเลยครับบ่มีเมฆพอเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย อืม บ่ายแก่ๆนี่แหล้วครับ ทีมบ่หลับบ่นอนสิต้องเริ่มแล้วครับ ช้าสุดก็ต้องบ่ายสามครับ เพราะว่าบอสเพิ่นว่าเริ่มแสดงหนึ่งทุ่มตรงพี่น้อง หนึ่งทุ่มตรงครับมื้อแลงครับ บ่บ่แม่นเพิ่นมีกลุ่มปิดนำบ่ครับมื้อแลง น่าจะมีกลุ่มปิดนำครับ ครับมื้อแลง เอฟ ซี สาวน้อยที่เป็นแฟนคลับที่เป็นติดตามช่องป๋าโก้ ผู้ใดอยู่แถวๆนี้เนี่ยเด้อมาเยี่ยมยามถามข่าวกันเด้อครับ มาแล้วมาแล้วครับ อยู่กทมสองวันบ่ครับสองวันสามวันสองวัน บนมีลมในจักหน่อยพี่น้อง มีลมอยู่บ่ได้นะ ครับมาแรงก็ต้องผจญภัยกับยุงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มากทมครับ บ่คือบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้ เนาะครับเวทีลงผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้องครับตอนนี้เวทีลงครับอัปเดตว่าเดินทางมาฮอดปลอดภัยเนาะ บางท่านก็ทราบแล้วบางท่านก็ทราบอยู่แต่ก็อยากถามเบิ่งคลิปป๋าโก้สิว่าจังไดประมาณนั้นเนาะพี่น้องครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official รายงานอัปเดตสถานการณ์ครับที่งานคาราวานสาวน้อยเดินทาง ครับเป็นยังไง มาฮอดหรือยังครับ ตลาดชมพร ทางยาครับ อยู่นี่มันไกลสถานี ไอสนามบิน ลูกๆกับพ่อได้อาศัยหอมเงา เอาครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับนำเสนอครับ เอฟ ซี และรับทราบกันนะครับครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับโปรตีนโบปากันครับป๋าโก้ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ